เจ็ด การทำให้รู้แจ้งตามวิธีธรรมชาติ สมาธิที่เกิดตามธรรมชาตินั้น มันพอเหมาะกับกำลังของปัญญาที่ใช้ในการพิจารณา ส่วนสมาธิที่เกิดจากการฝึกตามหลักวิชาการ มักเป็นสมาธิที่มากเกินไปหรือเหลือใช้ และยังเป็นเหตุให้คนหลงผิด พอใจเพียงแค่สมาธินั้นก็ได้ เพราะในขณะที่จิตเป็นสมาธิเต็มที่นั้น ย่อมเป็นความสุขความสบาย ทำให้เกิดความพอใจจนหลงติด หรือหลงคิดไปว่าเป็นมรรคเป็นผล ยกตัวอย่างเช่น หากตั้งใจคิดเลข จิตก็จะเป็นสมาธิขึ้นมาเอง หรือพอจะยิงปืน จิตก็จะเป็นสมาธิบังคับให้แน่วแน่ขึ้นมาเองในเวลาเล็ง นี่แหละเป็นลักษณะของสมาธิที่เป็นไปเองตามธรรมชาติ ซึ่งปกติถูกมองข้ามไป แท้จริงแล้วเรารอดตัวแก้ปัญหาเฉพาะหน้ามาได้ ก็ด้วยอำนาจของสมาธิตามธรรมชาตินี้เอง ลองมาดูความลับของธรรมชาติที่เกี่ยวกับลำดับแห่งความรู้สึกต่างๆภายในใจ จนกระทั่งเกิดการเห็นแจ่มแจ้งตามความเป็นจริงของโลก หรือต่อขันธ์ห้า ได้แก่ ปีติและปราโมทย์ คือความชุ่มชื่นใจหรืออิ่มเอมใจทางธรรม เช่น ทำความดีอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือให้ทาน ก็ถือเป็นบุญขั้นต้น ทำให้เกิดความอิ่มเอมใจ หากไปถึงขั้นศีล คือมีความประพฤติทางกายวาจาเป็นปกติ ความปิติปราโมทย์ก็จะมากขึ้น หากไปถึงขั้นสมาธิก็จะเห็นได้ว่า ในองค์ของสมาธิอันดับแรกที่เรียกว่าปฐมฌาน ก็จะมีปิติอยู่องค์หนึ่งโดยไม่ต้องสงสัย ปิติปราโมทย์มีอำนาจอยู่ในตัวของมันเอง ทำให้เกิดความระงับ ปกติจิตของคนจะไม่ค่อยระงับเพราะตกเป็นทาสของความคิดจากสิ่งยั่วยวนภายนอก แต่ถ้าเกิดอาการที่เรียกว่าสมาธิ คือใจสงบนิ่งตัดกิเลสได้ ก็จะเกิดความสงบระงับ และพร้อมที่จะรู้ นี่คือลักษณะของสมาธิที่ต้องการ ไม่ใช่ในฌานสมาบัติ ตัวแข็งทื่อเหมือนตุ๊กตาหินไม่รู้สึกตัว การอยู่ในฌานด้วยจิตไปติดอยู่ที่ฌานนั้น จะทำให้พิจารณาธรรมะไม่ได้ มีแต่จะตกลงสู่ภวังค์เสียเรื่อยไป ไม่สามารถนำมาพิจารณา จัดว่าเป็นอุปสรรคของการทำวิปัสสนาโดยตรง ผู้ที่จะพิจารณาธรรมได้ ต้องออกจากฌาน แล้วจึงพิจารณาโดยใช้อำนาจของจิตที่มีสมาธิ โดยใช้ฌานที่ได้มาเป็นเครื่องมือ ในการทำให้รู้แจ้งตามวิธีธรรมชาตินี้ เราไม่ต้องเข้าฌานชนิดที่ทำให้ตัวแข็งทื่อ แต่ต้องการจิตที่สงบเป็นสมาธิ มีคุณสมบัติที่เรียกว่า กัมมนีโย ครบถ้วนพร้อมที่จะรู้แจ้ง จนเกิดความรู้ตามที่เป็นจริงต่อโลกทั้งหมด โดยอาการตามธรรมชาติทำนองเดียวกันกับผู้รู้แจ้ง ขณะที่นั่งฟังพระผู้มีพระภาคเจ้าแสดงธรรม หรือนำไปคิดพิจารณาในที่เหมาะสมจนรู้แจ้ง ไม่มีพิธีรีตอง หรือปาฏิหาริย์อันเป็นเรื่องของความเห็นผิดเป็นชอบ แต่ทั้งนี้มิได้หมายความว่าจะเกิดการเห็นแจ้งอย่างถูกต้องรวดเร็ว เป็นพระอรหันต์ในทันทีก็ไม่ใช่ ในบางกรณีอาจเกิดความรู้ขั้นต้นแล้ว แต่กำลังของสมาธิไม่เกิด คือไม่มีความรู้เห็นตามความเป็นจริงก็ได้ เพราะศึกษามาผิดๆ หรือถูกแวดล้อมด้วยความเห็นที่ผิดมากเกินไป อย่างไรก็ตาม ความรู้แจ่มแจ้งที่เกิดนั้นต้องพิเศษกว่าธรรมดา หากความรู้นั้นเป็นไปตามทางธรรมะแล้ว ย่อมก้าวหน้าไปจนกระทั่งเป็นความรู้ความเห็นในสังขารทั้งปวง ถูกต้องตามความเป็นจริง หรือที่เรียกว่า ยถาภูตญาณทัสสนะ คือเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ทำให้เห็นว่าไม่มีอะไรที่น่าเอา ไม่มีอะไรที่น่าเป็น ไม่ควรยึดถือเอาเป็นตัวเป็นตน ตัวอย่างเรื่องเอาคือ ปักใจในทรัพย์สมบัติเงินทอง สัตว์สิ่งของอันเป็นที่พอใจ การเป็น คือถือว่าตนเองเป็นนั่นเป็นนี่ เป็นคนเป็นมนุษย์ เป็นสามีภรรยา เป็นคนมีคนจน ถ้าพิจารณาให้ลึกซึ้ง แม้เป็นคนก็ไม่น่าสนุกอะไร เพราะเป็นที่ตั้งของความทุกข์ ถ้าไม่ยึดถือว่าเป็นคนเสียก็ไม่เป็นทุกข์ นี่เรียกว่าเป็นความไม่น่าเป็น เมื่อมีตนก็ต้องมีอะไรอะไรเป็นของของตน ภายนอกออกไปอีกทอดหนึ่ง เช่น ลูกของตน เมียของตน มีความเป็นนายเป็นบ่าวอะไรอย่างนี้ ทั้งหมดก็เป็นการชี้ให้เห็นความจริงที่ว่า ไม่มีความเป็นชนิดไหนที่ไม่ต้องอาศัยความดิ้นรนต่อสู้เพื่อดำรงความเป็นนั้นๆไว้ นี่คือผลของการหลงเข้าไปยึดติดต่างๆ ด้วยความไม่รู้นั่นเอง คำว่าเอาหรือเป็นในที่นี้หมายถึงเอา หรือเป็นด้วยกิเลสตัณหา ด้วยอุปาทาน ความยึดมั่นว่าน่าเอาน่าเป็น ทำให้หนักใจร้อนใจ นับตั้งแต่วันแรก เมื่อรู้ความจริงข้อนี้ ก็จะมีสติสัมปชัญญะ คุ้มครองจิตไม่ให้ตกไปเป็นทาสของความมีความเป็น ด้วยอำนาจความยึดติด มีสติปัญญาอยู่เหนือสิ่งต่างๆ โลกหรือสิ่งทั้งปวง มีลักษณะไม่เที่ยงเป็นทุกข์ และไม่เป็นตัวตนของใคร มันจะเล่นงานบุคคลที่เข้าไปยึดถือด้วยตัณหาอุปาทาน นับตั้งแต่วาระแรก คือตั้งแต่เมื่ออยากได้อยากเป็น กำลังได้กำลังเป็น และได้แล้วเป็นแล้ว หากใครเข้าไปยึดก็จะมีความทุกข์อย่างเต็มที่ แม้แต่ความดีที่ใครๆบูชากัน หากใครเข้าไปเกี่ยวข้องกับความดีในอาการที่ผิดทาง และยึดถือมากเกินไป ก็จะได้รับความทุกข์จากความดีนั้นๆ เช่นเดียวกัน แม้แต่เราจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับมันโดยรู้ว่าธรรมชาติของมันเป็นอย่างนั้นเอง ความอยากเอาอยากเป็นนี้เป็นความโง่อย่างหนึ่ง เป็นความหลงผิดไม่รู้ตามความเป็นจริงที่ว่าอะไรเป็นอะไร จนกระทั่งไปคว้าเอากงจักรมาเป็นดอกบัว ดังนั้นขอให้ทุกคนปฏิบัติหน้าที่ของตนด้วยสติปัญญาที่รู้ตัวอยู่เสมอว่า ไม่มีอะไรที่น่าเอาน่าเป็นหรือน่าหลงไหล จงทำไปให้พอเหมาะพอสมกับสิ่งที่รู้ว่าสิ่งเหล่านั้นมีความไม่น่าเอาหรือไม่น่าเป็นอยู่ตามธรรมชาติ เราต้องเข้าไปเกี่ยวข้องให้ถูกวิธีและเหมาะสม ในเมื่อเราต้องเกี่ยวข้องอยู่แล้ว ข้อนี้เป็นการทำใจให้สะอาด สว่าง สงบเย็นอยู่เสมอ แล้วเข้าไปเกี่ยวข้องกับโลกหรือสิ่งทั้งปวง โดยอาการที่ไม่เป็นโทษกับตนเอง ความไม่น่าเอาไม่น่าเป็นนี้ ชาวโลกธรรมดาฟังดูแล้วชวนให้ไม่น่าเชื่อ แต่ถ้าเข้าใจในความหมายที่แท้จริง จะทำให้เกิดความกล้าหาญร่าเริง คือมีจิตเป็นนาย เป็นอิสระต่อสิ่งทั้งปวง ทำให้สามารถเข้าไปหาสิ่งต่างๆด้วยความมั่นใจว่าจะไม่ตกเป็นทาสของมัน อย่าไปยึดถือว่าตัวเราเป็นนั่นเป็นนี่ตามที่เขาสมมุติ แต่พึงรู้สึกตัวว่านั่นเป็นเรื่องสมมุติ ซึ่งเป็นของที่ต้องมีในสังคม ต้องรู้สึกโดยแท้จริงว่า กายกับใจนี้คืออะไร ธรรมชาติที่แท้เป็นอย่างไร โดยเฉพาะก็คือเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ส่วนเราจะดำรงตนอยู่ในลักษณะที่เป็นอิสระอยู่เสมอ สำหรับทรัพย์สมบัติหรืออะไรที่จำเป็นต้องมี ก็ขอให้เห็นว่าเป็นของสมมุติเหมือนกัน จะปล่อยไว้ตามประเพณีที่มีอยู่ว่าเป็นของคนนั้นคนนี้ บ้านก็เป็นของคนนั้น ที่นาเป็นของคนนี้เป็นต้น ไม่ใช่เพื่อมาเป็นนายอยู่เหนือใจเรา เมื่อรู้แจ้งอย่างนี้ สิ่งต่างๆก็จะลงไปอยู่เป็นบ่าวเป็นทาสของเรา เราจะอยู่เหนือมัน ถ้ารู้สึกไปในทางที่มีตัณหาอุปาทาน จะมีอะไรเป็นอะไรด้วยจิตที่ยึดถือ เหนียวแน่น เราจะเป็นบ่าวเป็นทาสอยู่ใต้มัน จึงต้องควรระมัดระวัง มิฉะนั้นเราจะตกอยู่ในสถานะที่น่าสงสารที่สุด เราควรสมเพชตัวของเราเองกันไว้บ้าง เมื่อเห็นว่าไม่มีอะไรที่น่าเอาน่าเป็นอย่างนี้แล้ว ความเบื่อหน่ายหรือนิพพิทาก็จะตามมาตามสัดส่วนของความเห็นแจ้ง เพราะว่าเมื่อเบื่อหน่ายต่อความที่หลงเข้าไปยึดสิ่งต่างๆ ด้วยความเข้าใจว่าไม่น่าเอาไม่น่าเป็น มันจะเป็นไปโดยอัตโนมัติตามธรรมชาติ คือมีความจางหรือคลายออก หรือที่เรียกว่าวิราคะ เหมือนกับเชือกที่ผูกมัดไว้แน่น เมื่อถูกแก้ออก ก็เหมือนสีน้ำย้อมผ้าที่ติดแน่น เมื่อเอาแช่น้ำไว้ น้ำยาบางอย่างก็จะหลุดออกมาในที่สุด ความยึดถือที่คลายออกจากสิ่งทั้งปวง ที่เรียกว่าวิราคะ สำคัญสำหรับการหลุดพ้นออกจากทุกข์ เพราะเมื่อหลุดพ้นออกจากความเป็นทาสของโลก ก็จะมีอาการที่เรียกว่าบริสุทธิ์ ในที่นี้หมายความว่าวิสุทธิไม่เศร้าหมอง มีความบริสุทธิ์ที่แท้จริง เกิดความสงบสันติอันแท้จริงสืบไป เป็นความสงบเย็นจากความวุ่นวาย เกิดความสันติ คือสงบระงับดับเย็นของสิ่งทั้งปวง แทบจะเรียกว่าถึงขั้นสูงสุดขั้นเดียวกับนิพพาน แท้จริง สันติกับนิพพานนั้นเกือบจะไม่ต้องแยกกัน ที่แยกก็เพื่อให้เห็นว่าเมื่อสงบแล้วก็จะนิพพาน นิพพานแปลว่าไม่มีเครื่องทิ่มแทงหรือความดับสนิทไม่มีเหลือ ดังนั้นจึงมีความหมายสองประการ คือดับไม่มีเชื้อเหลือสำหรับจะเกิดมาเป็นทุกข์อีก และปราศจากความทิ่มแทงความผูกพันผูกรัดทุกประการ คือปราศจากความทุกข์โดยสิ้นเชิง คือดับจากกิเลสอย่างหมดสิ้นก็มี ดังนั้นเราจึงควรเห็นคุณค่ากับการที่เห็นสิ่งทั้งหลายถูกต้องตามความเป็นจริง ควรพยายามให้เกิดมีขึ้น ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง คือให้เป็นไปเองตามธรรมชาติ โดยการประคับประคองก็ดี ทำจิตให้มีปีติปราโมทย์ มีการเป็นอยู่ที่บริสุทธิ์ทุกลมหายใจ จนกระทั่งเกิดคุณธรรมต่างๆตามลำดับ หรืออีกวิธีหนึ่งคือ เป็นการเร่งรัดด้วยอำนาจจิตบังคับ คือไปศึกษาและปฏิบัติตามหลักวิธีการทำสมาธิ หรือการเจริญวิปัสสนาโดยเฉพาะ ถ้าวิปัสสนาตามธรรมชาติ เราทำได้ทุกโอกาสทุกขณะ เพียงระวังให้การเป็นอยู่ประจำวันของเราบริสุทธิ์ผุดผ่อง จนเกิดความอิ่มใจในทางธรรมะ มีความสงบระงับแห่งจิต รู้ตามความเป็นจริงต่อสิ่งทั้งหลาย จนเกิดความเบื่อหน่าย คลายออกจากความทุกข์ทีละเล็กละน้อย เป็นธรรมชาติหรืออัตโนมัติ สรุปว่า สมาธิและวิปัสสนาตามธรรมชาติที่ทำให้บรรลุมรรคผล ต้องอาศัยการพิจารณาความจริงในข้อที่ว่า ไม่มีอะไรที่น่าเอาน่าเป็นอยู่เป็นประจำ ผู้หวังผลอันนี้ต้องพยายามทำตนให้สะอาด มีอะไรเป็นที่พอใจ จนยกมือไหว้ตัวเองได้ มีปีติปราโมทย์ตามทางธรรมะอยู่เสมอ ทำให้จิตสงบระงับ มีสมรรถภาพในการคิดค้นตามธรรมชาติอย่างอัตโนมัติ เกิดความเห็นจริงที่ว่าไม่มีอะไรน่าเอาน่าเป็นอย่างสม่ำเสมอ จิตก็จะคลายออกจากความลุ่มหลงหรือตัณหาต่างๆ อันเป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์ ผู้นั้นก็จะได้ชื่อว่าเป็นผู้ถึงที่สุดแห่งการปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์